โอ้โหเอางี้เลยเหรอโอ้ โห เอางี้เลยเหรอ สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่ที่บ้านตะเซาเมืองสุรินทร์ครับ มาดูทีมงานป่าแตกลงเกี่ยว วันนี้เซแม็กขนข้าวครับเท่าแก่ไม่ได้ขนให้เซแม็กขนแทนวันหนึ่งครับ บ้านตะเซาเมืองสุรินทร์ครับ โอ้มาพอดีเลย ลมหนาวมาแล้วครับ โอ้โหเอางี้เลยเหรอโอ้ โห เอางี้เลยเหรอ ไป โอ้10 ล้อแทนเตี้ยครับ ไป มาแล้วเอาเลย ไม่รอช้าครับ เสียเวลา สมเกียรติการช่างเช่นเคยครับ กับทีมงานป๋าเต็ก จากฉะเชิงเทรา โอ้ยกอัตโนมัติครับ นี่ มาฐาน10 ล้อเล็กครับ30ยังแจ๋วครับ น่าจะ30 ปีได้แล้วแหละ ที่พ่นไว้2022นะไม่ใช่นะพ่นไว้เฉยๆครับ เอากลางอุ้มกลางอุ้ม ดับก่อนดับก่อน ดับก่อนดับก่อน โอ้ <laughs>
ว่าทางไหนอ่ะ
ฮะ
ว่าทางไหน
ปูผ้าสิครับ
ผ้าอีกแล้ว
ปูผ้าเลยปูผ้าเลย
ไม่เข็ดเหรอ
ยังแก้มือใหม่ดิ
เดี๋ยววันนี้จะแก้ให้ก็ได้
โอ้ อยากโต
อยากโต
โอ้นี่ จากฉะเชิงเทราแล้วเนี่ยทีมงานนี้ครับ ทีมงานอยากโต <laughs> ตอนนี้ยังไม่โตครับตอนนี้
แล้วทางนู้นล่ะ
ยังไม่โต โอ้อันนี้ยิ่งแต่โตเลยเนี่ย
อ๋อให้แท็ก
ฮะ
ให้ใส่
อะไรอ๋อนี่บ่หนูติดบ่วง อันนี้ใครเป็นแอดมินนี่ ทีมงานนี้เลยบ่ โอ้หนูติดบ่วง แต่ถ้าไม่ติดบ่วงล่ะติดใจใช่ไหม
ใช่ครับผม
ไม่ติดบ่วงหน้าตาก็จะเหมือนผมเนี่ย
อ่ะ พร้อมลุยกับลมหนาวครับ
วันทำไมต้องเอาน้ำมันรถเกี่ยวไปอ่ะ
โอ้เหมือนลิฟต์เลยเนาะ แจ๋ว
ทีหลังก็บอกเลย
โอ้ลมหนาว
ก็ให้รถเกี่ยว
ที่ครึ้มๆนี่ ที่ครึ้มๆไม่ใช่ครึ้มฝนนะเนี่ยมันจะหนาวครับ น่าจะไม่มีฝนแล้วแหละ ฝนน่าจะหมดแล้วครับ ตรงนี้น่าจะได้อยู่นะ พอดีเลย ได้อยู่ได้อยู่ตรงเนี้ยลงเลยนี่ มันจะมีสระลูกหนึ่งครับตรงนี้ เอาลุยครับ เดี๋ยวไม่ทันการ ตรงนี้กำลังเร่งทำไร่ครับ ใครเร็วคนนั้นได้ KO8C ครับ เติมน้ำมันเชื้อเพลิงก่อน อันนี้2ถังก็ได้อยู่ประมาณ30กว่าไร่ถึงไหมนี่ ถึงไหม
เอาเยอะใช่ป่ะ
2ถังก็ได้อยู่แหละ30ไร่ ไม่กินน้ำมันไม่ใช่เหรอ
เอาแต่เยอะเลยท้องถัง
อันนี้ถังอะไรไฮดรอลิกเหรอ
เอาดิ
โอ้
ได้ขนาดนั้นเท่าแก่ฉันรวยไปแล้ว
ทำไมไม่เอาดีเซลไว้บนไฮดรอลิกไว้ล่าง
นั่นน่ะดิ
<laughs> จะได้ยกถังน้ำมันสูงๆ เดี๋ยวเติมน้ำมันเชื้อเพลิงกันแป๊บหนึ่งครับ
เบนซินไหม
อ้าวเติมน้ำมันเรียบร้อยครับ โอ้ โห โอ้ โหฟังเสียงครับ ลานทุ่งเลยลมอย่างนี้ดังไกลนะเนี่ยเสียงเครื่องครับ เดินในคอนกรีตจะสะเทือนกว่าลาดยางนะ ถ้าเป็นลาดยางแบบทางดำอ่ะ จะไม่สะเทือนเท่าไหร่แต่คอนกรีตเนี่ยจะสะเทือนมากอ่ะ เดี๋ยวหาที่ลงก่อนครับ ขึ้นตู้ที่นี่ฟันท่วมเลย หน้าทิ่มเลย ข้าวล้มหมดไม่ได้ข้าวยืนครับ ข้าวไม่ค่อยสวยเท่าไหร่มีแต่หญ้าเนี่ย โอ้วันนี้ลมแรงครับ ลมหนาวแรงมากเลยวันนี้ครับ เอาเก็บข้างก่อน ข้าวบางๆครับ ป๊อดข้าวไม่แต่หญ้าเลยนะเนี่ย โอ้ข้าวบางจัดอ่ะ วันนี้น่าจะไม่ติดลมมั้ง เมื่อวานจมแขกเลยอ่ะเมื่อวานอ่ะ ส่วนมากข้าวฝั่งทางนู้นครับจะหนากว่า ฝั่งนู้นหนามากเลยครับสวยด้วย แต่ฝั่งนี้มีแต่หญ้า สวยครึ่งหนึ่ง มีหญ้าครึ่งหนึ่งครับ ความคล่องไม่ต้องพูดถึงครับสมคิดการช่าง คือเป็นอู่ในตำนานเลยอะ เอาลุยแปลงต่อไปครับ ข้าวเต็มเรียบร้อยครับ10 ไร่แป๊บเดียว ทีเด็ดเสียแม็กรับจบครับวันนี้ มาดูผลผลิตหน่อยครับ น่าจะได้อยู่ประมาณ 3 ตันนะเนี่ย โอ้ คุณ ถ่ายข้าวผ่านลมแบบนี้ก็ดีอย่างหนึ่งนะ ข้าวลงแต่เม็ดหญ้านี่จะปลิวออกด้านนอกครับ ก็มีข้อดีมากเลยอะ เม็ดหญ้านี่ เม็ดหญ้าจะปลิวออกฝั่งนู้นเลย ข้าวจะลงครับ นี่ สุดยอดครับ แป๊บเดียว 10 ไร่ แล้วก็ลุยต่ออีกฝั่งนี้ครับ เอาไปชมต่อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ